ค่ะมาพบกับสาวเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เราก็กำลังจะเลิกงานแล้วนะคะ อ่าแดดร้อนมากเลยค่ะวันนี้ ร้อนแดดค่ะ จนเงาค่ะ ได้เยอะแล้ว นี่ค่ะ นี่จ้ะ ได้เยอะแล้วนะคะดู ถอนถอนถอนทั้งวัน จ้ะ ถอนทั้งวัน จ้ะ กำลังจะเลิกงานแล้วนะคะ ห้าโมง จ้ะ ได้กัน ได้หลายอยู่นะคะวันนี้ ได้หลายอยู่ โอ้ ปวดขาเลย ได้เยอะอยู่นะคะวันนี้ สาวเจนว่าเสียว น้ำแดงสำหรับ แก้เมื่อยค่ะแก้เมื่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย แก้เหนื่อยแก้เมื่อย พรุ่งนี้ก็สาวเจนก็จะไปธุระนะคะ ไม่ได้มานะคะพรุ่งนี้จะมาอีกวันก็วันที่ยี่สิบนะคะสิบเก้าก็หมอก็นัด วันที่ยี่สิบนะคะจะมาถอนหอม วันที่แปดไปทำธุระนะคะ ครึ่งวัน ก็เลยไม่ได้มาถอนหอมเลย เมื่อยค่ะ แดดมันร้อนมันบ่แม่นเมื่อยดอกมันร้อนแดดค่ะมันร้อนอีหลีมันนี่นะเป็นน้ำสาวเจนมาบ่ร้อนปานนี้ อีหลีค่ะแดดหน้าแดดหน้าดำเลย หน้าแร่หน้าดำหมดเลย ทำได้เยอะเหมือนกัน ตอนไม่แห้งแล้วมันก็ อันนี้นะคะ ตอนไม่แห้งแล้วนะคะ แผนกมัดก็ต่างหากนะคะแผนกมัดแม่ของ น้องนะคะแม่ของน้องจะเป็นคนมัดนะคะสาวเจนกับ น้องก็เป็นคนถอนนะคะ แม่เป็นคนมัดนะคะ สาวเจนก็ไม่ได้ขายขนมจีนนะคะ จะขายประมาณวันที่ดูก่อนค่ะมัน ไม่วันที่ยี่สิบก็ยี่สิบเอ็ดนะคะจะขายขนมจีนนะคะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด เบิ่งก่อนค่ะเบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ สถานการณ์ก่อนนะคะเบิ่ง ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ แต่เราจะขายอยู่นะคะขนมจีน จะขายอยู่นะคะ เมื่อยค่ะ เมื่อยดีเมื่อยแดดค่ะ เมื่อยแดด นี่เป็นมื้อที่แดดแห้งที่สุด แดงๆอาบน้ำกินข้าวแล้วนอนนะวันนี้ เมื่อยค่ะ จ้ายังไงก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สาวเจนก็ขอตัวไป กลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่บ๊ายบายจ้า